I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I
สวัสดีครับ หลังจากหยุดสงกรานต์ ทำงานวันแรกครับ เทบ้านสำเร็จครับ หล่อสำเร็จเลย เบสบิว คลองสามปทุมธานี อ๋อ พ็อกเก็ตที่สอง สเต็งสองสี่ธรรมดาครับ อยู่ใกล้ๆเส้นทางเครื่องบินด้วยนะครับ นกแอร์นกแอร์ครับ ไปแล้ว แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้สั้นๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ